มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์บอกว่าสอนทำฮาคิ วี สอง นะครับได้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนให้ภายใน สอง นาที การที่เราจะทำฮาคิ วี สอง ได้เราต้องตีแชงคุดก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรามาที่เกาะท้องฟ้านี่นะครับที่ผมยืนอยู่แล้วคุยกับอุซบตรงนี้ต้องมาซื้อฮาคินะครับราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น นะฮาคิ วี หนึ่ง แล้วก็มาดูค่าพลังงานว่าเรามีเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ผมมีอยู่ สามพันหกร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เราต้องทำการฟาร์มให้ครบ ห้าพัน และการที่จะให้มันขึ้นเนี่ย เราต้องทำการหลบแบบนี้นะครับ หลบไปเรื่อยๆนะ และจะให้เร็วกว่านี้ก็คือทำการเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ถ้าใครมีผ้าคลุมคาตาคุริก็มาใส่ได้นะครับทุกคน มาช่วยเพิ่มการมองเห็นของฮาคินะครับ นี่นะครับ เพิ่มมาเป็น สิบ อันเลย อีก ห้า แต้ม หลบอีก ห้า ครั้งนะครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ครบละ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปที่โลกสามนะครับทุกคน จากนั้นให้เราวิ่งไปที่เกาะเต่านะครับทุกคน แล้วก็มาคุยกับตัวนี้ที่มันมีหูกระต่าย พอเราคุยแล้วเราก็มาตีตรงนี้นะครับทุกคน เขาจะให้เราตีมอนห้าสิบตัวนะครับ โอเค ครบแล้วนะครับ กลับมาคุยอีกรอบนึงนะครับทุกคน ทีนี้เขาจะให้เราตีบอสช้างนะ เรียบร้อย จากนั้นเนี่ยให้เราวิ่งตรงมาทางนี้เลยนะครับ เห็ดต้นแดงตรงนี้นะครับ ทำการแปลงร่าง เราก็จะมีห้องลับอยู่ตรงนี้นะทุกคน มันจะมีกล่องอยู่นะครับทุกคน เป็นกล่องสีดำ แต่นี้มันมืดนะมองไม่เห็น เรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้มาแล้ว พอออกมาจากห้องนะครับ ให้เราเลี้ยวมาทางขวานะทุกคน มองหินตรงนี้นะครับ แล้วก็โดดขึ้นไปนะ มันจะมีแอปเปิลอยู่นะครับหนึ่งลูก นี่นะครับ แดงๆ ทำการเก็บมานะ นี่แอปเปิล จากนั้นให้เราไปที่เกาะพอร์ตทาวน์นะครับทุกคน เดินมาข้างหลังตรงนี้นะ ตามผมมาได้เลยนะครับ สับปะรดจะอยู่ตรงนี้นะทำการเก็บมานะครับ จากนั้นให้เราไปที่เกาะต้นไม้นะครับ ตรงไปเลยนะตรงนี้ ให้เราวิ่งมาทางขวาตรงนี้นะครับทุกคน จากเกาะพอร์ตทาวน์นะ ถ้าตรงมาขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ หินนี้จะมีกล้วยอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งอัน ทำการเก็บมานะ เรียบร้อยได้มาสามอันแล้ว กลับมาคุยกับตัวกระต่ายตรงนี้เหมือนเดิมนะ เขาจะรวมผลไม้ให้เรานะ เป็นถ้วยนี้เลย พอรวมผลไม้นะครับ ให้วิ่งไปที่ต้นส้มนะทุกคน ให้เราวิ่งมาที่ต้นสุดท้าย เขาจะเกิดอยู่บนหินนะ ให้เราเล็งไปที่ลูกบนสุดนะครับทุกคน ลูกนี้นี่นะครับ แล้วก็อย่าลืมเตรียมเงินมานะครับ ห้าล้านเนี่ยนะครับ เขาจะให้เราจ่าย ห้าล้าน ทำการจ่ายนะ เรียบร้อย ได้ฮาคิมาแล้วนะครับ นี่ใส่ขึ้นนะครับ แล้วก็ความสามารถของฮาคิ วี สอง เนี่ยสามารถมองของได้นะครับ นี่ แล้วใครยังไม่มีรหัสเล่นเนี่ยในร้านมาเอ็กก็มีนะครับ ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์เลย